ณ ที่แห่งนี้คือความทรงจำที่ประทับใจไม่รู้ลืม ณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทย ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ตั้งอยู่ภายในเกาะเมืองอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แผนที่ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นหนึ่งในสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญและน่าประทับใจที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ตั้งอยู่ในกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงของราชอาณาจักรสยาม ปัจจุบันคือประเทศไทย อุทยานแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก และมีชื่อเสียงในเรื่องซากปรักหักพังอันน่าทึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาในช่วงรุ่งเรือง ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ กรุงศรีอยุธยาเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสยามเป็นเวลา สี่ร้อย กว่าปี ในช่วงรุ่งเรือง กรุงศรีอยุธยาเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดและร่ำรวยที่สุดในโลก มีชื่อเสียงจากพระราชวัง วัดวาอาราม และการค้าขายที่คึกคัก เมืองนี้ตั้งอยู่ในทำเลยุทธศาสตร์บนเกาะที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำสามสาย ทำให้เป็นศูนย์กลางการค้าและการทูตระหว่างประเทศ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่มีซากปรักหักพังทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของประเทศไทยอีกด้วย อุทยานแห่งนี้แสดงให้เห็นถึงความงดงามทางสถาปัตยกรรมและชีวิตจิตวิญญาณของอาณาจักรสยามโบราณ ซากปรักหักพังเหล่านี้แม้จะผุพังไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังคงสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของอดีตและเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมือง เคล็ดลับการเยี่ยมชม เวลาที่ดีที่สุดในการเยี่ยมชม เดือนที่อากาศเย็นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ถือเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการสำรวจอุทยาน การถ่ายภาพ สถานที่แห่งนี้เป็นสวรรค์ของช่างภาพ โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตก เมื่อซากปรักหักพังถูกอาบไปด้วยแสงสีทอง อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นสถานที่ที่ต้องไปเยี่ยมชมสำหรับผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม หรือวัฒนธรรม ซึ่งมอบประสบการณ์อันน่าตื่นตาตื่นใจให้กับอดีตของประเทศไทย การเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาให้ประสบการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์และคุ้มค่าด้วยเหตุผลหลายประการ ความสำคัญทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน ซากปรักหักพังโบราณอันน่าทึ่ง มรดกทางวัฒนธรรมและศาสนา แหล่งมรดกโลกของยูเนสโก โอกาสในการถ่ายภาพ ประสบการณ์ด้านการศึกษา บรรยากาศที่สงบและผ่อนคลาย ความทรงจำที่ไม่ซ้ำใครของที่ระลึกทางวัฒนธรรม บริเวณรอบสวนสาธารณะมีของที่ระลึกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตั้งแต่หัตถกรรมไทยดั้งเดิมไปจนถึงของจำลองโบราณวัตถุ ทำให้คุณสามารถนำส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กลับบ้านไปด้วยได้ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ทำให้อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นจุดหมายปลายทางที่ไม่เพียงแต่ให้การเยี่ยมชมเท่านั้น แต่ยังให้ประสบการณ์ที่ดื่มด่ำกับอดีตอันยาวนานของประเทศไทยอีกด้วย แลเพลินขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ